เอาละวันนี้เรามาดูหัวใจของการทำข้าวรักโลกก็คือการเปลี่ยนตอซังและฟางข้าวให้มาเป็นธาตุอาหารพืชด้วยการปั่นไถกลบนะครับ แล้วก็จนมาถึงเอาน้ำเข้านะครับ ใส่จุลินทรีย์นะครับเร่งการย่อยสลาย
ใช่
และนี่คือ 10 วันละที่เราทำ
ใช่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 
นะจะเห็นละว่าเริ่มมีปฏิกิริยาเริ่มย่อยกันยุบยับแล้วเนี่ย
ใช่ฟอง จุลินทรีย์เริ่มทำงานละ
นายกแดง จะใช้เวลาเท่าไหร่ครับนายกแดง
ใช้ประมาณอย่างน้อย20 วันนะครับหมักเอาไว้เพื่อให้ ฟางเนี่ยเป็นปุ๋ย
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยย่ำย่ำแล้วค่อยมอบแล้วปักดำ
อันนี้จุลินทรีย์ของราชภัฏ
ใช่ครับ
กำแพงเพชรนะนวัตกรรมของทางราชภัฏกำแพงเพชรครับ
ใช่ เราจะลองดูเห็นไหมมันจะออกเป็นฟอง กำลังทำปฏิกิริยา มา15 ถึง 20 วันแต่เราใช้20 วันเพื่อจะได้ผลหน่อย
ใช่ใช่ให้จบครบกระบวนการจนกลายเป็นคาร์บอนวัตถุนะครับที่จะอยู่ ในดินของเราแล้วมันก็จะเปลี่ยนโครงสร้างคาร์บอนเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นธาตุอาหารพืชในอนาคต
ถูกต้องครับ
เราทำอย่างนี้ทุกขอบดินเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ลดปุ๋ย
นะครับมันก็จะทำการใส่ปุ๋ยน้อยลงด้วย
น้อยลงครับ
แล้วเกิดนิเวศสิ่งมีชีวิตในแปลงนาต้นข้าวก็จะแข็งแรงขึ้นจะมีนักฆ่าทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นไอ้พวกเชื้อราต่างๆที่มากับโรคเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับเป็นการประหยัดทุกอย่าง
ทนด้วยทนด้วย ข้าวเนี่ยจะทนต่อไอ้โรค ต่างๆด้วย นี่ก็เป็นแปลง อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์เลยเมื่อก่อนนี้ก็ทำเป็นข้าวรักโลก ข้าวคุณภาพ
ตั้งแต่ตอนนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์รักโลก
ล้วนๆเลยเมล็ดพันธุ์ล้วนๆตอนเนี้ยเมล็ดพันธุ์หายากด้วย
จะไปไหน
ดูนะครับ ของเขาทำได้ดีมาก
ตอนนี้ผมอยู่
การดูแลรักษาเป็นอย่างดี
อบตหนอง
ตอนนี้มีหลายทุ่งนะครับที่ทำเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์นะ
โอเค ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไป